วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่เกาะไหหลำอยู่เมืองตงฟางของประเทศจีนนะครับ ก็ยังอยู่ที่แปลงพยุงนะครับ ผู้ที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ หรือไหหนานฮวงหัวลี่พยุงสายพันธุ์นอก ซึ่งพยุงสายพันธุ์นี้นะครับ ก็จะมีการปลูกแบบผสมผสานเป็นไม้ที่ถือว่ามีราคาแพงที่สุดในบรรดาตระกูลของพยุงติดอันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ ก็หากใครสนใจที่จะปลูกก็แนะนำเกษตรกรว่าอย่างน้อยนะครับ เราควรเปลี่ยน mindset ในเรื่องของการปลูกไม้ อย่างน้อยเราปลูกมันสำปะหลังอยู่แล้วปลูกอ้อยอยู่แล้วก็มีไม้ชนิดนี้นะครับ ปลูกไว้บริเวณรอบพื้นที่ของตัวเองนะครับ หรืออาจจะปลูกพืชเชิงเดี่ยว หรืออาจจะปลูกพืชแบบผสมผสานก็มองดูนะครับลักษณะรายได้ที่จะเข้ามาหาท่าน อย่างน้อยก็เปิดใจนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงไว้นะครับในการปลูกไม้ชนิดนี้ อย่าลืมว่าไม้ชนิดนี้ติดบัญชี2ไซเตสนะครับ ตัวต้นกล้าที่จะนำมาปลูก ท่านจะต้องมีตัวเอกสารหรือใบพพ16 ก่อนนะครับ ตัวใบพพ16 สำคัญเช่นไร ท่านจะไปซื้อกล้าจากที่ไหนจะมีทะเบียนคุมอยู่แล้วนะครับ ให้ตรวจสอบก่อนไม่ใช่เดินไปตามท้องตลาดหรือไปสั่งตามอินเทอร์เน็ตกันมานะครับ แล้วก็มาเซ็นรับรองกันเอง อย่างนี้เป็นเรื่องอันตรายนะครับ เพราะไม้สายพันธุ์บ้านเราถ้าปลูกไปแล้วนะครับ อย่างเช่นพยุงไทยเป็นสายพันธุ์บ้านเราปลูกไม่จำเป็นต้องมีทะเบียนคุม แต่ปลูกในพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์แล้วก็ไปแจ้งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่สำหรับพยุงสายพันธุ์นอก ไม่ว่าจะเป็นพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับ เป็นไม้ไม่ใช่ท้องถิ่น ของประเทศไทย เป็นไม้สายพันธุ์จีน เป็นไม้สายพันธุ์เวียดนาม ดังนั้นตัวต้นกล้าจะต้องมีเอกสารที่ได้รับการรับรองจากไซเตสกรมวิชาการเกษตรก่อน เรียกว่าใบพพ16 นะครับ จะแสดงที่มาที่ไปที่ถูกต้องของต้นไม้ตามกฎหมายก่อนที่ท่านจะนำไปปลูกนะครับ ให้รีเช็คต้นไม้ของตัวเองได้เลย และเมื่อปลูกไปแล้วนะครับ ท่านจะต้องมีการแจ้งขึ้นทะเบียนแปลงปลูก ตอนตัดก็ต้องมีการแจ้งตัดแจ้งเคลื่อนย้ายเช่นเดียวกันนะครับ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ยินดีให้คำแนะนำนะครับ หากใครมีข้อสงสัยหรือด้านการตลาดในด้านข้อกฎหมายนะครับ ยินดีให้คำแนะนำหรือท่านอาจจะโทรเข้าไปถามสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรหรือไซเตสก็ได้นะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0619420626 หรือที่เบอร์คุณปอนนะครับ เบอร์ 0651210124 นะครับ ก็โทรมาสอบถามหรือผู้จัดการนะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้นะครับ ที่ประจำอยู่ทุกศูนย์ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็อยากฝากไว้ว่าการปลูกต้นไม้พยุงจีน หรือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมาย และเอกสารจะต้องมีการแจ้งหรือและได้รับการรับรองจากสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตร ไม่ใช่ไปซื้อมาแล้วท่านมารับรองกันเองนะครับ นี่ก็ฝากไว้จะเกิดปัญหาในอนาคตแน่นอน อย่าไปซื้อกล้าที่ไม่ได้รับ การขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาปลูกนะครับ ไม่งั้นท่านจะไม่สามารถตัดไม่สามารถที่จะแจ้งไม้ แล้วก็ขายไม้ส่งออกกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้สำหรับลูกค้าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็ขอแสดงความดีใจนะครับกับลูกค้าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ทุกๆท่านนะครับที่ได้เริ่มทยอยการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด หนองคายนะครับ จังหวัดอุดร จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดลพบุรี และก็ที่จะตามมาเร็วๆนี้ก็น่าจะเป็น ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ทั่วภูมิภาคของประเทศไทยรวมไปถึง แปลงของพ่อเลี้ยงคิดก็กำลังดำเนินการทั้งหมดที่ชาวจังหวัดลำพูนนะครับก็ขอแสดงความดีใจล่วงหน้านะครับแล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับจะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษานะครับดำเนินการช่วยสำหรับการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกของลูกค้าของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ทุกรายนะครับไม่ต้องกังวลและเน้นย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับจะอำนวยความสะดวกช่วยนะครับประสานงานช่วยสำหรับการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกและในอนาคตก็การแจ้งตัดการแจ้งเคลื่อนย้ายนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ยินดีดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับเดินไปพร้อมกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เพื่อตัดและส่งไม้ออก อย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยเฉพาะพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามขอบคุณครับ